สวัสดีครับเพื่อนร่วมทริปวันนี้มีนุ้ยหนุ่ยเมจิและนิวจัง <laughs> วันนี้มากับพี่ๆสองคนนะครับ
พาไปลำบาก
พาไปสนุกสีมันลำบากนะฮะ วันนี้มากับ supboard maetang chiang mai ไปกัน มาสูบลมกันก่อน
อ๋อนี่มันจะกว้างกว่า
อย่างนะ
เพิ่มพลัง
หิวเหรอมะมากินให้อ่านนะ
จริงๆชอบกินมากเลยแต่แบบ มาเอาแต่
เพิ่มพลังก่อน
มันอันนี้ไง
อืม
อยู่คอ
ใส่ก่อนใส่ก่อนนะครับ
เออจะได้
ออกกำลัง
อาจจะกินเลย
ไปกินได้สูบ ไปสูบลมสูบลม
หลักเอาห่มเลยครับ
เล่นหลังหนึ่งเลย
เปลี่ยนกันเหรอ
เปลี่ยนยังมาฮึ มาฮึ
ก็หนูจะเอานี่หนูก็มาสูบนี่แหละ
เออ
มาให้ว่าสูบ <laughs> ม่วนกันน่ะ
เปลี่ยนกันแล้ว
เราก็ต้องสูบแลกกันครับมาเอี่ยว
ขึ้นไปเลย
โอ้
เป็นไง
ออกกำลังกายก่อน
เลยละ
เดี๋ยวหมดแหงพอดี
ก็ผมว่า
ต้องสูบ supboard ก่อน
ผมแนะนำให้ ซี พี เอส ก่อนหรือเปล่าเก้า เก้า
ไม่สูบนะฮะ
ปวดแข้งละ
โคตรไปสู่รถพักอู้กันไป
ปวดแข้งเหรอจะปวดแขนแล้ว
เป็นได้เป็นได้
หน้าซีด
เอาสูบแล้วอ๋อ
หน้าซีดแล้วตอนเนี้ย
น้ำเย็นพอดี
แล้วนะ พร้อมยัง
ทำแล้ว
อ่ะ
มาเอาอย่างมากว่าแบบ
เดี๋ยวเรามาลงน้ำกัน วางเลย เดี๋ยวเราออกเดินทางกัน น้ำไหลแล้วนะ ว้าว โอ้ยอย่าโจนอย่าโจน <laughs> ไม่ทันไรก็สนุกแล้ว เย้
ไม่ทันไรก็เปียกแล้ว
วันนี้มาพาย supboard กัน ยืนพายก่อน <laughs> โอ้ น้ำใสไหลเย็น ชิวดิอ่ะ ว้ายว้ายทำไม บรรยากาศสนุกมากเลยแม่จีโบกมือมันหน่อย เป็นไง ชิลไหม ตอนนี้เรือติดกันครับ ได้ก่อได้ก่อเดี๋ยวไปโซ้ยหันหลังออกเออนั่นแหละ ถอยมาเลย โอ้ย แซงไปแล้ว
ตรงนี้ลึกนะเนี่ย
ใช่แซงไปแล้ว
เราพี่เย่หน่อย
เย้ ดูสิ หายไปเลยว้าว โอ้สวยงาม ว้าว เฮ้สนุกมากเลย ดูบรรยากาศสิ เย้ ว้าย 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 <laughs> ไปจี้ไปอย่างตั้งหันนะ <laughs> เนี่ย ควัน ตามโลเออตามกระแสน้ำไป สนุกไหม ทีบมา
นี่ก็สวยนะผมก็แถว
ตรงนี้บรรยากาศดีมากเลย เย้ อันนี้หน้าเหินครับ อ่าขึ้นพายต่อ เดี๋ยวเราไปข้างหน้ากัน เออนะหมุน ข้างๆก็จะเป็นสาหร่าย เต็มไปหมดเลย มาจีออกมาได้ไหม มาจีกำลังขำแล้ว เออบินมาแล้วเอาไม้พายพายมาแล้ว เออหมุนแฮมบ้าง เออนะหมุนมาแฮม มาเราพายเราพายพร้อมกัน หนึ่งสองสาม พาย อันนี้เรามาได้แค่ร้อยกว่าเมตรเองตอนนี้ แดดเริ่มมาแล้วเดี๋ยวเราไปกันต่อ สองคนนั่นไปนู่นแล้ว คุณนำเราไปข้างหน้าแล้ว
เรามัวแต่เล่นนะ
เรามอแต่วน
เราต้องผ่านทั้งหมด สิบห้า โลนะคะใช้
สิบห้าโลนะครับวันนี้สิบห้าโลตาม
ใช้เวลาประมาณห้า ชั่วโมง
เส้นน้ำปิง
แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ผ่านไปกี่กิโลละ
ประมาณห้าชั่วโมง ร้อยเมตร
หว่าไปเลยจะไกลแล้วนะ
<laughs> เดี๋ยวเราไปกันต่อดูวิวระหว่างทางไหมนะ โอ้โอ้ <laughs> ตกน้ำไปเรียบร้อย เย็นดีเย็นดี น้ำสีเขียวมากเลย มองไปทางซ้ายก็เตามองไปทางขวาก็เตา เตาเต็มไปหมดเลย ดูนู่นสิ เมื่อกี้เราผ่านอุโมงค์ต้นไม้มาแล้วอืมบรรยากาศดีมากเลย เดี๋ยวเราไปผ่านสะพานกัน ห้าโล ได้กับห้าโล
นี่มาสองกิโลอยู่นะ
เฮ้ย อย่ามาน้อย
ถึงแกงมะเต้ายังไม่ได้เกินนะครับ
<laughs> แกงมันเต้ายังมาถึงเกิงแล้วตัวยังมาถึงแกงมันเต้าแล้วเนี่ย
งั้นเราไปกินที่แกงปลาเต้าบอก
ตอนนี้เราอยู่ระหว่างทางนั่งเล่นน้ำกันอยู่นะครับ พักเหนื่อย อ้ายบรรยากาศดูดี ได้ยินเสียงนกไหม เดี๋ยวไปกันต่อ ไป เดี๋ยวเราไปลอดอุโมงค์กัน จะลงอีกแล้ว
โอ้ไปมาจากไหนนี่
ตะเอ บนนี่ครับ
เอาบนนี่กะ
ครับ
อ๋อแล้วจะพายไปไหน
ไป
ตังลุ่มปุ๊กะ
ตังลุ่มปุ่นอ่ะแหมสักสิบโลอ่ะ
อ๋อสิบโลแถมสิบโล
แม่แหมสิบโล
อ๋อ
ว้า ตรงนี้เป็นจุดเล่นน้ำแก่งปันเต้านะครับ เดี๋ยวเราจะลอดสะพานไปกัน ว้าว แวะกินข้าวก่อน ใครไม่ได้ห่อข้าวมาก็ แวะซื้อที่แก่งปันเต้าได้นะครับ
ผมยังตันได้ไปลุยหน่อยอยู่
กินข้าวก่อนนะ อิ่มแล้ว พร้อมออกเดินทางกัน
เย่
เย่ โอ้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  ยังยังจะนอนลงอ่ะ <laughs> นอนไปแล้ว <laughs> อ๋อ
จากจากไว้อ้อลูกไหนกะ
กระโดดเลยวะ หนีก่อนหนีก่อน <laughs> สวัสดีครับ เออสู้มาได้สู้มาได้ <laughs> เบียกอะ <laughs> ไปต่อไปตรงนู้น นี้เราออกจากแก่งปันเต้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อ ตกน้ำไปแล้วหนึ่ง ค่อยๆขึ้นไป ได้ได้ ได้ได้ แน่มันไปละ แน่เห็นไหม เราค่อยๆลงว้าว ว้าว ว้าว เรามาดูปลากันนะครับ ตรงนี้คือ กาแฟริมน้ำกาแฟหิมน้ำอยู่ตรงนี้นะอยู่แก่งปันเต้าเดี๋ยวตรงนี้จะเป็นหินเยอะ เดี๋ยวค่อยๆไปกันนะเมจิ ดูหินสิกาแฟหิมน้ำข้างบน กับโซนหิน ระวังลื่นเด้อ ว้าว ว้าว ว้าวเออตีตี ช่วงนี้จะเป็นแก่งครับมีแต่หิน ก็ ต้องระวังระวังกันหน่อย อาจจะต้องลงเดินลาก supboard ไป เดี๋ยวไปกันต่อ
เป็นไงบ้างเมื่อกี้
เห็นแต่ใบไม้
<laughs> พุ่งเข้าปะโคเลยอ่ะ <laughs>
ได้ยินเสียงเป้งหนึ่งที
เป้งคืออย่างโดนแสง
ไม่โดนไซเคิล
<laughs> ไปต่อ
ไปต่อไปตามคนนำทางไป
ไป
ดูล่องน้ำดีๆเด้อ เมจีว่าล่องน้ำอย่างไร ไปกันต่อ ว้าว ว้าย ยกหน่อยยกหน่อย
กี่เมตร
เออนะ ค่อยๆขึ้นมาแหมหน่อยแหมหน่อย นู่นแหมหน่อยโอเคขึ้นมาเลย ตอนนี้ก็เวอร์มากอ้าว ตีนทิพย์ โอ้เก่งจังเลย <laughs> โอ้รอดพ้นไปแล้ว
ทำไมมันดูลำบากขนาดนี้
สนุกขนาดเลย เราไปกันต่อ <laughs> นอนแล้วนอนแล้ว ผจญภัยแล้ว <laughs> เอาออกออกมาตั้งห้าน่ะออกตั้งหน้าฮะน่ะ ออกตั้งหน้าฮะน่ะ
ตัวเขามีแต่ขี้โคลดูสิ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวล้าง <laughs> ว้ายชนแล้วอ้อ นอนไป โจ้ ไอ้ยังพักละกา อ๋อ เดี๋ยวเราไปร่องน้ำ ร่องน้ำนี่สนุกสนุกนี่ มาเลิกเนี่ยมันน้ำมันไหลไปได้ เธอผู้นำทางไปก่อน เย่ ทิ้งห่างหน่อยตัว ดูลายดูลาย นะดูลายเขาต้องนอนละ เราต้องทำท่านอน <laughs> มันตื้น <laughs> เข้าปะโคเด้อเข้าปะโคเด้อ <laughs> โอ้รอดตัวอ่ะ <laughs> รอดตัวอ่ะ โอ้มาคนละ <laughs> บุญมาละโอ้อย่างเท่ เออ รอดมาตัวอ่ะ <laughs> ใช่ไปเลยล่องเล็กๆทางซ้าย ไปแต่ชี้เลย ค่อยๆลงไป เออบุญอย่าโค้งละ <laughs> เออบุญโค้งอ่ะ เออ <laughs> ลงลงลง แล้วเอาขา เอาขาไว้อย่างนะ เอาก้อยๆตะกี้ขำเก่งมานิดนึงขำเก่งอยู่อ่ะโอ้ <laughs> ดูเมจีข้างหลังสิ เมจีโบกมือหน่อย สนุกขนาดเลยขำเก่งมา ไม่ถึงครึ่งทางเลย ยัง โอ้ซนแล้วว้า ปล่อยไปตามธรรมชาติเขย่าเขย่า ว้า ได้ไหม เดี๋ยวจะหยุดก่อน ก้นตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มเลย
<laughs> เหนื่อยแล้วนอนไปดีกว่าอืม
เป็นพยูนเกยตื้น ตั้งหน้าระวังตั้งหน้า ได้ก็ ทีมาแล้วทีมาแล้ว ทีมาแล้ว เปิ้ลก็ขำไหมเนี่ย มามามา ใจแล้ว มามามา ไปมีไงมาลงน้ำ เอาแมงออกหมด ตอนนี้เรามาถึงตรงสะพานแล้วสะพานแขวนข้างหน้าดูสิ ว้ายโดนกิ่งไม้อ้อ เป็นจีนำไปเลย อย่างนี้นะครับโอ้สะพานแขวน เมาแต่ถือ <laughs> ตัวระวังชนอ่า <laughs> ว้า ผ่านสวานแขนมาแล้ว
ค้อนปลายมันนะ
หัวไม่ทลาย หัวหัวไม่ทลาย
สิบโลแล้วกะ
<laughs> เริ่มขี้ขลาดแล้วผู้ร่วมทริปเขา
กำกำยังอ่านมันก็เงียงข้างกะถึงวางให้ไว้ตรงกลางไง
ผู้ร่วมทริปเขาเริ่มขี้ขลาดละ
ว้าเป็นรถไฟด้วยแหละจะดู
เป็นรถไฟด้วยอ่ะ เดี๋ยวเราไปเป็นรถไฟด้วยอีกคัน เนาะพอลำฮะนะ ไม่เจ๊ระวังก้นแล้ว <laughs> ก้นไปแล้ว ว้า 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 อะไร เดี๋ยวก็ไปเอาอ่า เดี๋ยวก็ไปเอา ว้าวมุด ว้าว อะไร เจ็บขี้ข้างเลย ว้าว ไหลไปตามน้ำ นั่นอ้อ พาย supboard วันนี้ก็สนุกดีนะ ดูสิ มันฟินมากเลย
ถ้าชิวๆแล้วครับไอ้ยิงเพราะสิบห้าโลเนี่ยมันจะออกแนวลุยๆแล้ว
เดี๋ยวลงน้ำไหลกันต่อ ตอนนี้เราใกล้ถึงจุดแล้ว ดูทรงผมสิ ทำทรงผมใหม่ก่อน ใกล้ถึงจุด ลงเรือแล้ว เดี๋ยวเราไปกันข้างหน้า คนเพียบเลย ตรงนี้คนก็เล่นเพียบกัน ที่เล่นน้ำกันเต็มเลย หดน้ำหดน้ำหดน้ำ <laughs> ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว ห้าชั่วโมงเต็มเต็ม
กว่าจะถึงเหนื่อยมาก
อ่าลง
อ๋อที่แล้ว อ๋อ แต่ว่าก็ลงแต่ไม่อย่าง
<laughs> เสร็จภารกิจแล้ว เย้ เดี๋ยวกลับบ้านกัน บ๊ายบาย บ๊ายบาย นั่งรถกลับกับจุดเริ่มต้นกัน เย้ บ๊ายบาย
ปิดคลิปแล้วยัง
ปิดไปเมื่อกี้เหรอ?